สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ ผมรู้สึกว่าผมน่าจะลืมปิดเพลงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดเพลงแป๊บ เออมันจบพอดีนะครับ ก็วันนี้นะครับอยู่กับบรรยากาศที่หนาวหนาวนะครับค่อนข้างที่จะเย็นเลยทีเดียวนะครับว่ามันมันเย็นมาหลายวันแล้วแหละแต่วันนี้มันรู้สึกว่ามันเย็นผิดปกตินะครับบ้านผมอะปกติมันจะไม่ค่อยเย็นมากนะแต่วันนี้รู้สึกว่ามันเย็นๆนะหรือว่าภูมิต้านทานจะ drop หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ วันนี้นะครับ rank เราใกล้จะรีแล้วนะครับ มันใกล้จะรีอีกสองวันเองเฮียอีกสองวันเองเหรอวะจะขึ้นไม่ได้จริงเหรออิมเนี่ยเชี่ยนะครับไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เราก็จะมากดโซโล่กันต่อนะครับธรรมดาของเกมนี้ของช่องของเราก็คือการ solo rank นะครับ เพราะว่าเพื่อนไม่ค่อยจะว่างกันนะครับ ก็เลยอาศัยมาเล่นคนเดียวแล้วกันนะครับอืมรอเพื่อนมีเวลามีอะไรก็ค่อยมาเล่นด้วยกันนะครับ แต่ว่าก็คงจะยากนะถ้าจะมีวันนั้น <laughs> นะวันนี้นะครับไปราคากันก่อนไป <coughs> ไม่เอาริเวอร์ไหมกูเนาะอืมแต่ลิงผมไม่ซื้อนะ ผมไม่ชอบ ผมไม่ค่อยชอบ skin มันเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยชอบโมเดลสิ โมเดลผมไม่ค่อยชอบโมเดล มันมันดูกังๆ <laughs> มันดูกังๆอ่ะเออไม่รู้ว่ะนะก็สำหรับวันนี้นะครับ พร้อมกันหรือยังกับเกมที่แสนจะปวดหัว แล้วก็เกมที่แสนจะตึงเครียดนะครับ แต่ผมจะเล่นให้มันไม่เครียดแล้วกันนะครับท่านผู้ชมดูจะได้รู้สึกสนุกกับผมด้วยนะครับมันจะพยายามไม่เครียดนะนะครับก็ก่อนจะรับชม เหมือนเดิมท่านผู้ชมเหมือนเดิมเลย กด sub กด Like ให้ด้วยนะครับป่ะไปดูในเกมเหมือนเดิม
A few moments later.
มาละ
Love that for us. Hate that for them.
เฮ้ยทำไมผมรู้สึกว่า สีมันแปลกๆวะไอ้เหี้ยสีมันดูเข้มขึ้นป่าวะ จอกูมีอะไรผิดปกติไม่ได้ไอ้เหี้ยชิบหายละรู้สึกว่าสีจอผมมันแปลกๆอะมันเข้มๆหรือว่าตากูมันมันเบิกเนตรไว้แชท
I'm all out.
ตากูน่าจะใกล้เบิกเนตรละน่าจะเอาเอามาเทียอัดละไอ้เหี้ยตากูเนี่ยชื่อกูแค่ไม่ได้เรียกวันเดียวเองเหรอวะไอ้สัตว์มันเปลี่ยนแปลงจังขอไม่เกมไม่ดีกูพีคด้วยแชทพิโก้
Don't miss me too much.
เงียบ
Gotta be, gotta be.
Out.
A bit for you.
Careful A, careful A.
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
Yep.
No smoke, no smoke.
ไปเลยไซส์เลยอินไซด์แล้วนะ
Ah, ah.
สวย
Oh, right click this, bro. Oh.
สว ย
Two link, two link, two link, last one.
สวยเพื่อนสวย
Bro. Oh, only bro, nice.
ไม่แต่ละคนนี่แม่งลั่นจังวะ
Be right back.
What the f-
Hitting the brakes.
bro, this bug is broken.
Bye.
Oh.
Spike planted.
I can smoke elbow for you.
Drop in a smoke.
Last player.
โดนแปะโดนแปะไม่ทันเลย
K J, can you set up A?
Be right back.
เดี๋ยวเข้าแน่เลยผมสโมก
Are they in?
Bye bye. Bye one. Slow down. My ultimate is ready.
อุ้ยไปมาโอ้โหเป็ด
What?
เป็ด
I know exactly where you are.
เป็ด
Last player standing.
โอ้ย โอ้ย
Oh, I never left. Line them up.
Two, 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 two.
One enemy remaining.
ได้อยู่ได้อยู่ Hitting the brakes.
Spike down mid.
On me, on me, on me, on me.
Boy, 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 boy.
Spike spotted.
Zero ball, zero ball, zero ball. Heaven cross, heaven cross, on, on right.
Last player standing.
ฮะ Holy shit.
Wait, what?
ว้า
What the?
กูยิงไม่ดีสิบไอ้เชี่ย
That's not.
คุยเหอะแล้วดูมันยิงอ่ะดูมันยิงว่ากูดิไอ้เหี้ยนี่แม่งทีมผมยิงสู้ไม่ได้เลยวะ
I eat. On my side.
จริงๆนะใช่ทีมผมยิงสู้ไม่ได้เลย
Spike planted. Last player standing.
ที่ผมยิงสู้ไม่ได้จริงผมไม่รู้ว่าผมต้องทำเช่นไร
Gear up and get back out there. I don't want
ไอ้
Who said I was fighting, bro?
ไม่กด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 เราเราชนะเพื่อนเราเรา we can ไว้เพื่อนเรา we can ไว้มึงจำไว้ว่าเรา we can
Gonna fall, slowing them down.
Nice shot.
Face your fear!
My ult.
On you, on you, really, on you.
Refreshing. Reloading.
Who's next?
Drop in a smoke.
Wait a second.
Reloading.
Oh, babe, what the fuck?
Hey,
Why you running?
hey, hey, stop blaming, bro.
One enemy remaining.
เฮ้ยแปดสิบ
Player standing.
โลโลโล
Spike down A.
แล้วสองนัดมันโหเพื่อนโอ้ยกลัวว่ะไอ้เชี่ยเจ็ดไอ้เชี่ยมึงทำดีๆนะเว้ย
Spike planted.
แปดสิบแล้วผมว่าเขาไม่กล้าเล่นหรอก
Blocking sight. Blocking sight.
ทำดีๆไอ้เจ็ดไอ้เหี้ยเมน
Main.
ฮะ <laughs> โอเคไอ้เหี้ยโดนหลอกไปเถอะเชื่อคนง่ายดิถึงว่าไอ้เหี้ยโดนหลอกอย่างเลยกู
Middle.
ไปไปไป
Uh-huh.
Last player standing.
หมาก็กัดไอสัตว์กัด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 นั่นแหละไอ้เหี้ย เอ้ยเอ้ยครับเออแล้วบ้าบ้าย่อรอโอ้ไม่เป็นไรเว้ยเพื่อน
Enemy spotted.
Three B.
Me too much.
Three B.
Yep.
Last three B. Last.
Bye bye.
เจ็ดมันก็ใจถึงนะเอาคลาสสิกแล้วสู้กับแวนดอลประเด็นอะ
Spike down B. Last player standing.
Like I never left.
One enemy remaining.
Don't miss me too much.
เอ้ยมือเป็นไรเนี่ยยิงไม่โดนไหม
You wanna go?
ปับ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 ยิงไม่โดนมือกูเนี่ยเป็นโรคอะไรวะ
Switching sides.
เป็นอะไรวะเป็นอะไรวะตัดทิ้งแม่งไอสัตว์
Doing a thing.
Ah. A dog elbow.
โอ้
Jay.
Last player standing. Spike down A.
Bro, look look at this.
โอ้ไม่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 อย่าพึ่งเว้ยอย่าพึ่งเราชนะเพื่อนพูดไปว่าเราชนะไม่ต้องกลัวเอ้ยไอ้เหี้ยแล้วประเด็นกูตั้งปุ่มปุ่มอันนี้คลิปไว้ เอฟ หก ไอ้เหี้ยแม่งคลิปกูตัดไอ้สัตว์พอเราชนะเพื่อนเราสู้ได้เว้ยเกมชิลเว้ยเพื่อนเกมเนี้ย
I'll find you.
จริงๆนะ
Reloading. Enemy spotted mid. Gonna fall back here.
I'm out.
รอ
Carrier is dead.
อ๋อ
Spike down mid.
Yeah, in the smoke, smoke, two,
ได้อยู่ได้อยู่
two.
I have the spike.
Last player standing.
เฮ้ย
Spike down mid.
สวย
You're wished.
เดินมาเป็นโดนนี่
I can't use that.
เออ ปังโหรอที่มึงกูโคตรทรมานเลยเชี่ยกูนั่งยิงของไอ้เฟสอะไป
Slow down.
อุ้ยเชี่ยมันอะไรอะมันมัน first shot โดนหัวกูไอ้ยโดนตัวกูไอ้เหี้ยโอ้ยไม่ดีเลยวะป่ากูเข้าอืมตกกระจายเพื่อนไอ้ เหี้ย
One elbow, one elbow, one elbow, one elbow.
มันหายเพื่อน help me please
One side.
ไอ้สมก
One enemy remaining.
สวย
One side now.
ตาย
In the smoke.
อืม
Oh,
สวยเพื่อนสวย
bro, this kid.
Help me, help me now.
Back in a flash. Out.
Wait.
One enemy remaining.
Slow down. I have the spike. Spike drop.
They play B. They play B.
ไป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 เอเอเซเว่นอยู่นู่นมันน่าจะมาแล้ว
Reloaded. Ah, turret down.
โอเค
Alarm bot out. Spikes down.
Last player standing.
เฮ้ย
They're all dead? I have more tests to run.
มัน flick มัน flick shot โหดนะว่าไปเฮีย
Who's next? Doing a thing. Low.
เอาเดี๋ยวมึงโผล่มา
Spike down.
กูว่าแล้ว
Last player standing.
กูว่าแล้ว ทำให้โคตรเชี่ยเลย
Defenders win.
พอกูจะหันหลังปุ๊บหน้าโผล่ไอสัตว์ เหี้ย
Lộn dẹt ngu.
อะไรนะ อะไรนะ ผมกูลำบากกูต้องมานั่งดูคลิปอีกแก มึงพูดว่าอะไรวะ ฮะมึงมึงพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้ โอ้โหไอ้เหี้ยแรงอิ่มไอสัตว์ โอ้ย เจออะไรนี้ เอ้ย ดิ้ง for you นี่ผมเหมือนผมเคยเจอคนนี้เลย ชื่อชื่อเนี่ยคุณมาก ผมไม่เห็นที่ไหนก็เป็นว่าคลิปนี้นะครับผมเล่นด้วยเลสก็ยิงได้ยิงได้อยู่พอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ได้ชนะนะครับ ทีมเขาเล่นกันดุดันมากนะค่อนข้างโหดดูดิอิมสามคน ของผมอิมคนเดียวเองนะครับ ก็สกอร์ก็แดงเถือก แต่เมื่อกี้รู้สึกว่าอะไรพูดอะไรไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ครับสำหรับคลิปนี้นะครับแชท ผมต้องคงจะต้องกลับไปนั่งดู replay คลิปตัวเองนะว่าเขาพูดอะไรนะที่หลังเนี่ยถ้าจะพูดนะผมแนะนำว่าให้จูบไมค์เลยนะครับกินไมค์เข้าไปเลยจะได้แบบว่าลั่นๆนะแบบฟังฟังชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ประมาณนั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้แชท เหนื่อยนะครับ แล้วก็สนุกดีนะขอบคุณทุกคนนะที่รับชมกันจนจบนะครับ สุดท้ายก่อนจากกันนะฝากกด sub กด Like เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นะผมจะได้มีแรงในการทำคลิปต่อไปทุกวันน่ะ ใช่ จะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันนะครับ ไปละ